สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กัสก้ากู๊ดชาแนลนะครับผม EP นี้ก็เราจะมาจับปลากัน ดูนะครับแหอย่างบาน ตอนนี้เด็กๆก็ใส่ชูชีพเรียบร้อยแล้วฮะกำลังจะลงไป
ไหนคน
ตกใจว่ากูจะไปตายแล้วเว้ย อะไรจ๊ะ ฟังเสียงก็รู้ว่าของแน่นอน ลง เลยครับ ดูด้านหลังฮะกำลังวิทน้ำอยู่ก็ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนนะครับตอนนี้ก็ พาเด็กๆมาจับปลากันวันหยุดครับ
เยอะ
วิถีธรรมชาตินะฮะวิถีธรรมชาติของคนบ้านนอก
ใส่บัวแบบนี้ป่ะที่เขาผัดอ่ะ
ใช่
ถ้าแม่เขาเด็ดแม่ลงไปเด็ดเลยดิ แม่เขาเด็ดไปกินดิ
เดี๋ยวเราเดินไปดู ท่อน้ำกันดีกว่าเขากำลังดูดอยู่ตรงนู้น นะฮะดูดจากบ่อฝั่งเนี้ยฝั่งเล็กเนี้ยดูดเอามาใส่บ่อใหญ่ไว้ บ่อใหญ่น้ำเต็มเลย
มันก็ได้แต่อันนี้มันเป็นล้อมันมีล้อข้างๆเลยมันขับไม่ได้อะ
ป่ะเพื่อนๆผมพาไปหว่านแหกันดีกว่า ระหว่างรอน้ำแห้ง เดี๋ยวเราไปหว่านแหกันนู่นตรงนู้นนู่น นี่ครับเราเดินข้ามสะพาน มีสะพานด้วย นี่นะฮะหว่านแหกันอยู่นู่น เฮ้ยมีชิงช้าด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ฮะวิถีหว่านแห มันเป็นงานที่แบบ กระจอกมากอันเนี้ย ดูนะครับแหอย่างบาน เฮ้ยได้
วิธี
แล้วไปจะไปเก็บยังไง
ได้ใช่ไหม
ได้
อ่ะ
นี่มีคนเก็บข้างล่าง
ไม่เป็นไรมันลงไปนานแล้ว
โมจะให้หานะ นี่นะเดี๋ยวคอยดูนะได้ตาตัวใหญ่
ไม่ทน
เป็นปลาชน
เราลองดูกันนะมันนะ จะมีปลาตัวไหน
อยากลองเรียน
มาติดแหเราบ้าง
ถ้านั้นตึงกว่านี้นะ จะสองคง ข้างๆจะสองคงแล้วก็ตรงกลางมันลากได้แล้ว
มีดีดไหม มันบานเลยแต่มันหุบมันไปถึงมันไปหุบ
ตอนที่บ้านพี่ยังละ
ไม่ได้สักตัว เฮ้ยนั่นไง
นี่
อันเธอ
รู้แล้ว
ยังมันอยู่ในนี่อยู่ในเผาโอ้ยปลานี่นี่ปลาสลัด ปลานี้ปล่อยไปก่อน ตัวเล็ก เอา เด็กๆลงเลย ลงไปกับลุงหนุ่ยอะ
แล้วดูนะ มัน
ไม่ลึกหรอกแค่เอวน่ะ
ปลาเร็วๆนะปลานี่ใส่กาปลา
ใส่ได้
ตัว
มาปลาเนี่ยเร็วๆ
ได้ถุงโอ้ได้ถุง
เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้เว้ยมันต้องได้ดิวะ
ไม่มีถุงอยู่ได้ไม่ต้องการถุงแล้ว
เออ
ต้องการปลา
อุ้ยปลาโคตรเยอะ
นู่นเห็นไหมถุงเบ้อเร่อเลยเก็บขยะในบ่อ ใส่ชูชีพก่อนมา
ผมใส่แล้ว
ตอนนี้เด็กๆก็ใส่ชูชีพเรียบร้อยแล้วฮะกำลังจะลงไปจับปลา ไปลุย
จับปลาตอนนี้มีมด
กระโดดเลยนะระวังแหรอก่อนรอแหก่อน
ลงไปเลยลงไปเลย
เดี๋ยวโดนแหคุมหัวไม่เอา
ลงเลยเดี๋ยวจะหว่านครอบให้
ได้ลง
อย่าสำลักน้ำนะน้ำโคลน
อ้างป้าจับกันหน่อย
มันแย่ๆเนี่ย
ก็จะหล่นลงไปกิ้งไปเลย
กิ้งไปเลยลูกกิ้งไปเลย
ไม่ตกเร็วๆมันจะไหล
ไม่มีแล้วไปข้ามมาฝั่งนี้เลย
มันไหล
มันโดนอู้น่ะโอ้ย
เราจะช่วยกันหน่อยจะไหลลงมาเลย มันไหล มันใหญ่แย่
นี่ไงกัดยังหวานเลย
ตกลง
แต่มันแย่แย่
มันจะมาแหยงอะไรมันแค่ขี้โคลน
เป็นไร ตกลงลงไปจับปลาลงไปทำอะไรกัน
ป้าช่วยกันด้วย
ว่ายไปสิ
ป้าถึงแต่ว่ามันว่ายไม่ได้
ก็ลอยตัวสิว่ายไปเนี่ยพี่กัสยังว่ายเลยเห็นไหม
ก็ว่ายไม่ได้
ทำไมถึงว่ายไม่ได้
มันอยู่กับที่มันว่ายไม่ได้
เฮ้ยมันหวานได้ไงวะ
อ้ายตา
ไม่ต้องปีนล็อกปีนทำไม
เข้ามาดิลงมาดิ
เดี๋ยวใส่ปลาก่อนสิรอปลาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเล็บมันก็ดึง
มันปีนไม่ได้
เดี๋ยวเล็บฉีกลูก
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้นี่
สีขาวๆอยู่ตรงนู้นเลยอะ
ตรงนี้ใช่ไหม
นู่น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 ไม่ใช่ไม่ใช่
หมี
นู่น
งูอ่ะ
อย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าก็สามารถ
ได้ถ่ายไหม
เป็นไง เป็นไง
ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
เป็นไงแว่นเบิ้ลหลุดหมด
ว้า
ไงคอยดูตัวเบ้อเร่อ บานซะขนาดนี้
นี่บันนี่
เออปลานิล ตัวใหญ่ด้วย ตัวเดียวเนี้ยนะวะหวานตบกระบาล
ไอถั่วเท้าเมื่อกี้นี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ถั่วเท้าเมื่อกี้เนี่ย
นี่นะครับผม
มื้อเย็นมื้อเย็น
ตัวเบ้อเร่อเลย
วันนี้เรามา
แตกซะละมั้ง
เอานี่
วันนี้เรามาหาวัตถุดิบ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำ
เฮ้ยได้อ้อยด้วย
เริ่ม
นี่นะครับผมวิธีการหว่านแหนะฮะผมจะอธิบายให้ฟังจับแหแบบนี้นะครับผมแล้วเราหว่านไปมันจะกางออกมา เยอะมากเลยดูเป็นไง
โอ้ยสวยเรื่องนี้สวย
เฮ้ยโอ้โหนี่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  มาดูกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวดูผลงานเดี๋ยวดูผลงาน
นักว่ายน้ำทีมชาติไว้เจ้าไว้ อนาคตฉลาม โอป๊อปอะไร
ใครก็ได้ช่วยกันด้วยลอยแล้ว ก็ลอยแล้ว เนี่ยลอยแล้วใครก็ได้
แห
เฮ้ยอย่าป๋าเปล่า
เหยียบอ่ะ
ดึงเลย ดึงเลย
นะครับ
ดึงเลย
นี่ก็จะดึงขึ้นแล้วนะครับผม
เฮ้ยไป กันก่อนไปจับปลาหน่อย ปลา หนามด้วย
ปลาจะอยู่แล้วปลาจะขึ้นแล้ว นี่โชว์กล้องแล้ว
อันละที่หนึ่งอันละ เฮ้ยอุ้ยหลายตัว
ล้างดินก่อนล้างดินก่อน
ไปแล้ว
ไปอยู่ในนั้นแหละ
ไปแล้ว
ไปฟันลูก
ไม่มาฝั่งนี้เหรอ
จับปลาเลย จับคุณต้องปล่อยนี่หน่อยจับเหล็กจับเหล็กจับเหล็ก
หนุยจะถึงเหรอ
มาแมน
นั่นเลย
เฮ้ยป๋าหัวเปล่า
ไปหาปลาดีกว่า
เต็มๆครับ
ไปหาปลาดีกว่า
มาดูเร็วจะได้กี่ตัวแล้วลูกมา
โอ้ยไม่มีเลยอ่ะ
ไอ้นั่นปลาตีนด้วย เรียกว่าปลาตีน
นี่นะครับ ในตัวสักนิดเดียว
ปลาสลิด
ปลาสลิดอันนี้ปลาสลิด
อุ้ยน้ำตรงนี้เย็นจังอ่ะ ป้าหนูขึ้นด้วยดิป้าน้ำตรงนี้เย็นจังอ่ะ
นี่ได้ปลาสลิดครับนี่
ป้าช่วยหน่อยป้ามือหน่อยหนูขอมือป้าหน่อย
บางบ่อนะครับ
บางบ่อมีบางบ่อไม่มี
ป้าเองจับหนูหน่อยจับมือหนูหน่อยหนูอยากไปด้วย
กล้าขึ้นกัน
ตามมาครับตามมา
ขึ้นไม่ได้ เนี่ย
สวยงามแต่ไม่มีปลา
หว่านครั้งแรกปุ๊บแม่เพียบเลยทั้งสวิงนี่แหละ
ก็มันรู้ไงมันหนีไงก็เรานี่ไงนี่ไงเห็นไงเห็นไหม
แล้วหายหมดเลย
เห็นไหม ขึ้นมาแล้วสี
ไม่ได้เยี่ยวลึกกี้ครับ
อุ้ย
อุ้ย
ไปแล้วครับ
เม้งกระโดดข้ามเลยอ่ะ
ได้ถ่ายเปล่า ได้ถ่ายเปล่า
น่าจะทันอยู่นะถือของ
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
มึงต้องงมหน่อยมันเป็นโคลน
มันกระโดดออกมาหรือยังไงหรือกระโดดข้ามเรายังไง
กระโดดออก
ตัวนี้ยังไม่หาย
ฮ่าฮ่าฮ่า ไงเล่า
มาขอจับปลา ขอจับปลา
ไงเล่าไงเล่า
ขอจับปลา
อุ้ยได้อยู่หน่วย
เฮ้ย ใหญ่สุดเลยไงเสร็จแน่
เสร็จแน่เป็น
อันนี้ของป้า
ยังไงเฮีย
ไง
เป็นยังไง
ขึ้นลงมาเลย
เอามารับที
หน่วย
เจอละเจอละก็ไม่ได้ไม่อยู่แล้ว
เงี้ยเอาไป
โอ้ยเยี่ยแม่งไม่มีทางเดินมั้ย
เฮ้ยมันว่ายน้ำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอามือดึงเนี่ย
ตายแล้ว ตายแน่ค่ะตัวเล็กๆขึ้นได้หน่อยดิ
เดี๋ยว
ไปอยู่ใน
ยกเขาขึ้นไม่ได้
เอ้ยยังไง
เฮ้ยตัวเล็กฟ้ามีตัวเล็กว้าว
โอ้
เป็นไงล่ะครับเซียน
มันหลบมาอยู่ทางนี้
เป็นไงล่ะครับถ่ายครับ
ว้า ว
ยอด เยอะเลย
พี่ช่วยหน่อยค่ะ
ที่ไหนกัน
เอื้อมไม่ถึงหรอก
เอามือซ้ายมาเลย
อุ้ยพอแล้วมั้งเนี่ยมันกินไหวแล้ว
นี่ไง
เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวปล่อยไม่ได้แล้วมันจะตายแล้ว
อุ้ยตัวนี้เหมือน ไข่ไหมมีไข่ไหม
นี่
ป้าอันนี้ก็ได้
ตัวนี้เอาตัวนี้ไปปล่อยบ่อใหญ่ดีกว่าไหม
อุ้ยหนูระวังเหยียบมันนะลูก
ไอ้ปล่อยบ่อใหญ่มันขยายพันธุ์
ไอ้ อุ้ยตัวใหญ่เพียบอ้าว
แล้วเอามันมาแกะ
หลบไปก่อนหลบไปก่อน
อุ้ยตัวอะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ข้างบนไหมเดี๋ยวมันแบบว่ามันไอ้นี่น่ะ
ปลาสลิดตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย
ปลาชนะ
ตัวแม่
เดี๋ยวมันกระโดดลงน้ำ
ไอ้ตัวเนี้ยเอาไปปล่อยบ่อใหญ่ดีกว่าใหญ่กว่านี้
อุ้ยปลาไหลอันนี้เอาไหมไม่เอา
เยอะแล้ว
อันนี้ก็ขอ อันนี้ได้ปลาไหล นี่เจอปลาไหล
ปลาไหลยังไงตรงนี้
เนี่ยนี่เจอปลาไหลเลยโอ้ย
หันหลังมานะก้า
โอ้ย
ก้าต้องหันหลังมันวิ่งไป นี่นะฮะ
กล้าเดี๋ยวเอาปลาสลิดไปโยนบ่อลึก
นี่ครับผลงานที่เราไปหว่านแหกันมานะ
โอเค
เฮ้ย
ครับ
ปลาสลิดอยู่บ่อลึกไม่ได้แล้ว ต้องอยู่บ่อบัว
โอ้ยหนาว
มีปลาสลิดอยู่3ตัวมั้ง นี่ออกแล้วครับผม
โอ้โห
แล้วก้ามันดีดใส่มือนะครับระวัง
ปลา
นู่น
ตัวนี้มันตายอ่ะ อุ้ยติดตัว
แหมมันไม่ได้
เอาตัวนี้ตายเอาตัวนี้ตายบ้า
มาได้หัว
ได้ซื้อใช่ไหม
บ้าตัวนี้ตาย
หวานแค่ 2 ครั้งเองเนี่ย
เนี่ย บ้าตัวนี้ตาย
น้ำ
ตัวนี้ก็ตายเนี่ยตายยกสาม
มันกำลังจะตายเขาบอกว่าตะเพียนขึ้นมาเห็นตะวันนิดนึงก็ตายแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็ตาย ทำไมอ่ะ
มันตกใจ
อันนี้วางไว้พี่
ไอตัวนี้ตายหรือยัง
ตัวนั้นหงายท้องแล้วน่ะ
เนี่ยเขาเริ่มขยับ
โอ้ยตัวนี้มันตายแล้ว อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
กล้าตัวนั้นหงายท้อง
อันนี้ของออกัสเป็นคนหวานได้ใช่ป่ะ
กัด
นี่
กัดทางเนี้ยลูก
ไอตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่
นี่ออกัสเป็นคนหวานได้ใช่ไหม
ไอตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่
ออกัสจับมาเหรอจริงป่ะ
ไอตัวนี้ยังมี
ออกัสใช้อะไรจับครับ
ใช้มือจับ
โอ้ยเบลเลอร์เลยเว้ย
ขอลงไปหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้ำมันไอ้นี่ลูก ไอตัวนี้ตายแล้ว ไอตัวนี้ตายแล้ว
ขอเจ็บซะแล้วครับตัวนั้นเรียบร้อย หมาโดนขังกรงซะแล้วดื้อนะไอ้สองตัวนี้ ฮะ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาทอดปลากันแล้วนะฮะตอนนี้แม่ครัวมาแล้ว
ทอดไก่ค่ะ
ย้อนแสงนิดนึง
ทอดไก่ก่อน
ตอนนี้ทอดไก่ก็เป็นไก่อะไรครับ
ไก่แดดเดียวจ้า
ไก่แดดเดียวเคยได้ยินกันไหมไก่แดดเดียว
สูตรขั้นเทพเลยนะคะ
สนใจติดต่อได้นะ
น้ำมันนี่เลยขวดหนึ่ง
สูตรขั้นเทพเลยค่ะ
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวชนหน่อย
โอเคหมด
เดี๋ยวจะมีแขกมาอีกคนอีก
ขวด เฮ้ยโชว์ยี่ห้อด้วย
ใครอ่ะ
นี่นะไก่มาแล้วอันนี้ไก่แดดเดียวนะครับเคยเห็นกันไหมครับไก่แดดเดียว
ทั้งตัวเลยครับ
อันนี้ตากแดดกี่วันครับเนี่ย
ต่างมา3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่งโอ้โห
<laughs> เลี้ยงไก่3 เดือนครึ่ง
นี่ดูสีสันซะก่อนเจี๊ยบ
นี่เป็นไงนะครับครับไก่ของเราครับผมไก่แดดเดียว ฟังเสียงก็รู้ว่ากรอบแน่นอน
ไม่ครับ
นี่แหละครับผมไก่ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ กลิ่นหอมอร่อยน่าจะอร่อยน่าดูเลย ต่อไปนะเป็นปลาทอด จะลองดูกัน ตั้งกระทะแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเมนูที่เราไปล่ากันมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็ได้แปรรูปแล้วนะครับผม เนี่ยมีการบั้งเล็กๆปลาตะเพียนเนี่ยมันจะมียากก้างเยอะๆเพราะนั้นบั้งให้มันเล็กๆเวลาทอด จะได้กรอบๆพอ
บ้างแค่นั้นมันพอเปล่า เดี๋ยวให้ใส่นะให้ร้อนๆจะจัดก่อนใส่ไป
ก้างลงมาจากน้ำมันหน่อยลูก นี่นะฮะดู
ใส่ลงไปแล้วเบาไฟ ให้กระทะร้อนๆมันก็จะติด
ยัง ลงโอเคครับ
เบาไฟเบาไฟ
ยังเยอะ
ก็หลังจากที่ไปหว่านแหจับปลากันมานะตอนนี้คือกำลังทอดปลาอยู่ก็เดี๋ยวขออนุญาตมาล้างตัวในสระใหญ่ก่อนก็ตอนนี้ก็คือ สระใหญ่นี่น้ำเต็มเปี้ยเลยอยู่ด้านหลังเนี่ยครับผมเห็นไหม ก็เดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่า แต่น้ำลึกมากเลยลงไปเนี่ย ต้องใช้ชูชีพไม่งั้นลงไปจมแน่ๆเลยฮะแต่เด็กใส่ชูชีพไปทุกคนนะครับผมไม่ต้องกลัว ก็
จบคลิปนะครับ
เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูปลาก่อนว่าทอดเสร็จหรือยัง โอเค ยังมีคนอื่นที่เล่นน้ำอยู่นะฮะ นี่ตอนนี้เราก็ทอดปลาเสร็จแล้วนะฮะ น่ากินไหม นี่คือน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียก น้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับผมแล้วก็กินกันแบบบ้านๆนะ นี่นะครับผมไก่แดดเดียวฮะ สวยงาม ก็ สำหรับวันนี้นะฮะก็เรียบร้อยหมดแล้วครับผมไม่ใช่ว่าจะเป็นจับปลา แล้วก็ อบไก่ แล้วก็ทอดไก่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กินกันเสร็จเรียบร้อยก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมืดแล้วเกือบ 2 ทุ่มแล้วสวัสดีครับ